วันนี้เรามากินหมึกช็อตนะครับหมึกช็อตนี่นะครับนี่นะครับปลาหมึก
สดมาก
เจอกับเราอีกแล้วนะครับผมในช่องของปลาป๋าตัวดำนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ถนนชาลาทัดบีชนะครับคือวันนี้เรามากินหมึกช็อตนะครับหมึกช็อตนี่นะครับ สดดิกๆนะครับเจอเจอร้านไหนได้ครับผม เจอร้านไหนได้ไหมครับ
หมึกสด
สดดิกๆซาชิมิ
เอาเลย
อ๋อปกติร้านอยู่ที่
อ๋อปกติอยู่ที่หาดใหญ่ เอาเลยกินเลยของเรา
ด้านตรงไหนอะคะ
เอาหมึก
ได้ได้ได้
นี่นะครับหมึกสด อ่าแล้วนี่น้ำจิ้ม
เอาชื่อตัง
นี่น้ำจิ้ม น้ำ
เยี่ยมอร่อยไหม ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่มาตั้งแต่อย่างนี้ อืมเมื่อกี้เม็ดเลยเบิด
หนังเลย
ยังเลยกับไหนบอยังเลยเลย
เลยน้องมาเลยน้อง
เนี่ยในบอนี่อ๋อ
อ๋อน้อง
อันนี้อะไรนะนี่
ทาน หอยมาลาจ้ะเนี่ยน้องที่ทำหอยมาลาเนี่ย อ๋อจะถ่ายรูปใช่ไหมคะ
อ๋อ มามาท้ายคลิปท้าย
อ๋อได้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 ยับยับช่วยน้ำจิ้มมาเนี่ยลูกค้าถ้าตรงนี้มันจะได้เห็นชัด
นี่นะครับคนเยอะมากนะครับสั่งกันคิวยาวมากนะครับผมนี่นะครับเราได้กันมาแล้วเดี๋ยวเราไปกินที่ชายทะเลกันดีกว่า
เอา เอาไป
โอเคครับไปกันเลย ไปไปเลย
นู่นนู่นนู่นที่สว่าง
นี่นะครับ
นี่แบบบางอยู่
ก็เราอยู่เส้นถนนชลาทัศน์เลยนะครับนี่นะครับนี่ดูดูป้ายก่อนดูป้ายนี่นะครับป้ายแล้วก็ตรงข้ามกับป้ายเลยนะครับร้านนั่นร้านนะครับร้านสดดิกๆนะครับร้านสิกดดๆเฮ้ยสดดิกๆเดี๋ยวเราไปนั่งกินตรงนู้นดีกว่าไป เพิ่งกินสดๆน้ำเลยก็ไม่มี
เออ
นี่นะครับเรามาดูกัน นี่นะครับปลาหมึก
สดมาก
หรือถึง
นี่คือน้ำจิ้ม
ถึงอันนี้ห้านกินไหมกินไหมเนี่ย
ก็กินแบบกรึบกัดเลยไงเข้าใจไหม
ครั้งแรกนะครับในชีวิตไม่เคยลองกินที่นี่
ใช่ ใช่ใช่
ทำตั้มใจสักนิดนะ นี่นะครับปลาหมึกสดๆ
ยามันดูดนะ
นี่นะครับ
ซื้อขนมจิ้มมั่งตา กัดกึกมากดิ ไม่รู้ว่ามันดิ้น ยังไง
อืม อร่อยครับ อร่อย
น้ำจิ้ม
อืม
น้ำจิ้มรสชาติยังไง
น้ำจิ้มเผ็ดเปรี้ยวอร่อยครับอร่อย
มั่งกัดเลย อ้า ความรู้สึก
อร่อยครับเนื้อหวาน
จริงเหรอ
ครั้งแรก
ในเดี๋ยวขอกินมั่ง
ทุกคนครับ อร่อยจริงๆครับเหลือเชื่อ นึกว่าจะคาวแต่ว่าเออรสชาติมันอร่อยจริงๆครับก็มาแวะกันได้นะครับไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรนะครับตังผมล้วนๆนะครับก็หมึกช็อตนี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับก็
ช็อตละหนึ่งร้อย
ช็อตละหนึ่งร้อยก็คือ ไม่ใช่คำเดียวเลยนะแต่ช็อตนี่มันคำเดียวมาละ
ก็เขาเรียกว่าช็อต
อ่าแต่ก็เรียกหมึกช็อตก็คือหนึ่งร้อยบาทก็คือมากินกันได้แวะกันมาได้ที่แหลมสมิหลานะครับโอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆขอลากันไปก่อนนะครับ ก็ ฝากกดไลค์
ใครที่ชอบใครที่ชอบกดไลค์
ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่ามีอะไรแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเราได้โอเคนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย